สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นะครับนักคำนวณ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนนะเทียบชนกันสองสูตรนะให้สมาชิกได้รับชมกัน สองสูตรนี้นะครับ คำนวณลงให้เป็นงวดแรกนะครับสูตรหลักร้อยบน นะ เป็น <coughs> สูตรใหม่นะครับ คำนวณลงให้เป็นงวดแรกทั้งสองสูตรเลยนะเพื่อให้สมาชิกไว้เพื่อเปลี่ยนแนวทาง ถ้าสมาชิกไม่ชอบก็มองผ่านนะเป็นหลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่สองหลักร้อยบนสองตัวก็มาหนึ่งตัวเป็นสูตรใหม่นะฮะ ขอย้ำเตือนว่าเป็นสูตรใหม่สูตรเก่ามันหลุดนะฮะก็นำสูตรใหม่มาลงให้สมาชิกได้รับชมกัน ถ้าใครชอบสูตรใหม่ก็จัดไปถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะครับ เทียบชนกันสองสูตรนะเป็นสูตรหลักร้อยนะ สูตรละสองตัวนะหลักร้อยสองตัวมาหนึ่งตัวทั้งสองสูตรเลยนะครับ วันนี้จะชนกันตัวไหนนะดูให้มันจบนะเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะ ช่องแอดทร นักคำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอามาฟังคำเตือนทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง นะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัย <coughs> อ่ะมาเข้าเรื่องกัน สูตรหลักร้อยบนนะฮะสองสูตรเทียบชน สูตรแรกงวดที่หนึ่งนะได้เลขศูนย์กับเลขสี่ สูตรที่สองได้สามกับสี่อ่ะมันชนกันที่เลขสี่นะพอดอกสี่หนึ่งเจ็ด อ่ะตัวชนก็คือเลขสี่สมาชิกนะตัวชน มาที่หลักร้อย มาที่หลักร้อย <coughs> ร้อยบน ถูกงวดที่หนึ่งครับ เอามาต่อกันงวดที่สองหลักร้อยบน งวดที่สองสูตรที่หนึ่งได้หกกับศูนย์สูตรที่สองได้ห้ากับหกห้ามันชนกันที่เลขหกผลออกหกห้าสอง หลักร้อยบนก็มาที่เลขหก ถูกเป็นงวดที่สอง นะครับ อืม มาต่อกันงวดที่สามฮะสูตรหลักร้อยบนครับ ชัดไหมครับสมาชิก น่าจะชัดนะ เอางวดที่ สามสูตรหลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งได้แปดกับสองสูตรที่สองได้เจ็ดกับแปดชนกันที่เลขแปดนะผลออกแปดเจ็ดสาม ก็ เลขแปดมาที่หลักร้อยบน ตัวชน ถูกเป็นงวดที่สอง ที่หลักร้อยบน อ่ะมาต่อกันงวดที่สี่ นะครับงวดที่สี่สูตรหลักร้อยบน นะครับสูตรที่หนึ่ง ร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่หนึ่งได้เลขห้ากับเลขเก้า สูตรที่สองได้เลขแปดกับเลขเก้า ชนกันที่เลขเก้าก็ออกสองเก้าศูนย์เจ็ดนะครับก็ เก้าตัวชน อ่ะถูกงวดที่สี่ครับถูกงวดที่สี่ อ่ะมาต่อกันนะงวดที่ ห้า นะงวดที่ห้า สูตรหลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งอ่ะ ได้เลขเก้ากับเลขสามนะสูตรหลักร้อยบนสูตรที่สองนะฮะได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะ ผลออกเก้าศูนย์หก นะผลออกเก้าศูนย์หก ชนกันที่เลขเก้า ก็มาที่หลักร้อย นะ ถูกเป็นงวดที่หกไอ้งวดที่ห้านะสูตรงวดที่ห้า สมาชิกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะสมาชิกทุกทุกท่านนะที่ยังให้การติดตามช่องแอดทรนักคำนวณดูยังไง ยังไงนะฮะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเด้อสมาชิกเด้อ ก็จะมีสูตรนะฮะ สูตรใหม่สูตรเก่านะฮะลงให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อเดือนนี้ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปทำสูตรสามตัวบน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปทำสูตรสามตัวบนให้สมาชิกได้รับชมกันไปกันกันก่อนนะฮะ ก็จะเอาหลักร้อยในสูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่ผมลงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวนำไป จับคู่ชุดให้พรุ่งนี้ สูตรสามตัวบนนะครับพอสูตรสามตัวบนแล้วพรุ่งนี้ แล้วก็มะรืนนี้ผมก็จะมาสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างในพินเดียวกันให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยอ่ะสมาชิกนะอ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งอ่าสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์กับหนึ่งนะ ก็ <coughs> สังเกตสูตรที่สองนี่ฮะ เออผมก็สังเกตเหมือนกันนะสมาชิกนะสูตรที่สองนี่ ชอบมาอ่ะ ชอบแถมนะอันนี้ เอออันนี้ก็มาแถมนี่นี่เลขเจ็ดนี่ นะ ชอบมาสองตัวงวดที่ผ่านมานี่ ก็ออกศูนย์หนึ่งเก้ามันชนกันที่เลข อ่าศูนย์ อ่าศูนย์ก็มาที่หลักร้อย นะศูนย์ก็มาที่หลักร้อย นะแต่ไอ้ <coughs> นี้อันนี้มันมาที่หลักร้อยนะแต่ตัวนี้ อ่ะอันนี้มาที่หลักสิบ ชอบมาที่หลักร้อยกับหลักสิบนะสมาชิกนะเฉพาะสูตรที่สองนะก็ดูดีๆตามที่ผมวงกลมไว้ ครับ คำนวณให้ ให้หกงวดอะมาถึงสี่งวดเลยที่ที่หลักร้อยกับหลักสิบบน นะอ่ะงวดนี้นะครับจะได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะเอาไปดูวิธีทำกันพร้อมๆกันนะครับ จะได้เลขตัวไหน หลักร้อยบนนะฮะเทียบชนสองสูตรเป็นสูตรใหม่ลงให้วนนี้เป็นวนแรกอ่ะวิธีทำตามนี้เลยแคปสูตรไว้ใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ <coughs> อะไรติดคอเนาะ <coughs> พูดไปพูดไปคอแห้ง <laughs> นะ <coughs> อ่ะโทษทีสมาชิกอ่ะ ก็ หลักร้อยสูตรที่หนึ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะวิธีทำนำหลักแสนบวกกันสามครั้งอ่ะ มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง นะบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขสองคงที่นะครับ ก็จะได้หลักร้อย สองตัวมาหนึ่งตัวเอาไปบวกกันดูแปดแปดลงท้ายเลขหก นะ หกแปดลงท้ายเลขสี่สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกสอง ก็ลงท้ายเลขหก หกบวกสองคงที่ นับหกบวกสองคงที่ ก็จะลงท้ายเลขแปด แปดบวกเพิ่มไปสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่าได้เลขสองครับ ต้องนับนิ้วแล้วฮะ <laughs> เหมือนตึ๊บ ได้แปดกับสองนะฮะสูตรหลักร้อยสูตรที่หนึ่ง นะได้เลขคู่แปดกับสอง เอามาดูหลักร้อยสูตรที่สองนะหลักร้อยสองตัวเหมือนกันนะวิธีทำนะ นำหลักแสนหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักร้อยบนอีกหนึ่งครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยนะหลักหน่วยเลขสามตัว ท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยสำหรับสูตรที่สองนี้นะครับ ไม่มีบวกคงที่นะสำหรับสูตรที่สองอ่ะบวกกันดูแปดบวกศูนย์ลงท้ายเลขแปด แปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ อ่ะก็จะลงท้ายเลขแปดถ้าเป็นตำแหน่งแรกแปดบวกเพิ่มเป็นหนึ่งก็ได้เลขเก้าอ่ะสมาชิก มันชนกันที่เลขแปดนะอ่าหลักร้อย สองสูตรนี้นะ ถ้าตัวชนไม่มาก็คือ จับสองกับเก้าไว้ที่หลักร้อยนะอันนี้ตามสูตรนะครับ ถ้าสมาชิกชอบก็แคปสูตรไว้ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะ ถูกผิดเป็นของคู่กัน นะครับ อ่ะ ไปเติมฮะ สูตรแรกนะฮะสูตรที่หนึ่งได้แปดกับสอง ครับ สูตรที่สอง นะครับได้แปดกับเก้าครับ อ่ะมันชนกันที่เลขแปด นะหลักร้อยบนชนกันที่เลขแปด ตัวกันก็คือเก้ากับสอง ใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสำหรับสองสูตรนี้งวดประจำวันที่ สิบหก ทับ อืมสิบหกทับห้าทับห้าไม่ใช่ทับสอง ทับห้าทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะ อ่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาทำสูตรสามตัวบนให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนที่จะไปสรุป สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ หลักร้อยบนนะฮะชมกันที่เลขแปดนะก็ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามกันนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ